แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยตวงครึ่ง น้ำปูนใสครึ่งถ้วยตวง กะทิสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชาครับคนให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ คนให้แป้งละลายนะครับ ข้าวสุกนะครับ ครึ่งถ้วยตวง แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับแล้วก็นำไปปั่นนะครับเพื่อให้ ข้าวนั้นละเอียดเป็นเนื้อแป้งเลยนะครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้นะครับนำแป้งที่เราผสมนะครับมาปั่นนะครับ กับเครื่องปั่นน้ำปั่นนั่นเองนะครับเพื่อนๆสมัยโบราณเขาจะใช้เป็นเครื่องโม่นะครับแต่นี้เราไม่มีเครื่องโม่เราก็ใช้เครื่องปั่นแทนได้นะครับ ก็ปั่นเสร็จแล้วนะครับปั่นละเอียดจนเป็นเนื้อแป้งนะครับ เข้มข้นมากเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับไปทำ หน้าขนมครกกันนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับ ผสมหน้าขนมครกนะครับ หัวกะทิครึ่งถ้วยตวง แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆหัวกะทิก็จะออกมันๆนะครับหวานนิดๆนะครับ จะอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำขนมครกกันครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้นะครับมาทำขนมครกกันครับเราก็จะใช้เตาทาโกะนะครับในการทำขนมครกนะครับเราทาน้ำมันลงไปที่หลุมเลยนะครับ เมื่อทาน้ำมันแล้วก็เอากระดาษเช็ดชู่ซับเตานะครับเพื่อนๆหยอดขนมครกลงหลุมเลยครับ เมื่อเขาขึ้นสีเทาๆแบบนี้นะครับโรยหน้าได้เลยครับเพื่อนๆ
โรยทีละครึ่งช้อนชานะครับโรยหน้าเขานะครับ เปิดเตาอยู่ นี่เดี๋ยว เตานี้ช้าไม่ได้ เมื่อโรยหน้าเสร็จแล้วนะครับตามด้วยไส้นะครับต้นหอมผักชีนะครับเอาโรยหน้าใส่เข้าไปเลยครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นขนมครกสูตรโบราณนะครับหน้าต้นหอมนะครับเพื่อนๆ เตานี้ก็จะร้อนเร็วนะ
ครับ แล้วก็รอนะครับ ขนมครกก็สุกแล้วครับแคะได้เลยครับเพื่อนๆ อืมสวยงามครับ